ที่ 28 ธันวาคม 2564 เวลา 14 นาฬิกา ผู้ฝึกสอนและตัวแทนนักกีฬารักบี้ฟุตบอลหญิง ของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่ มอบถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันรักบี้ฟุตบอล 7 คน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2564 ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 ธันวาคม 2564 ณ สนามศุภชลาศัย ให้กับ ดร.จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่